โอ้
อะไรขาวๆเป็นเกล็ดๆยิ้มมา
หิมะ
หนุ่มๆที่มาวันนี้มีแต่คนเส้นใหญ่หมดเลยค่ะ
เฮ้ยมึงผมงอกด้วยเนี่ย
ใช่
เฮ้ยทรงผมงอกด้วยป่ะเอาออกนี่เส้นนี้งอก
ไม่เอาผมดำนะ
ดึงเลยเหรอ
เห็นนะเห็นนะ
เอาละไหน
ขาวจั๊วเลยเนี่ยผมงอกเกิดจากอะไรฮะ
เส้นผมใหญ่หรือว่ากรรมพันธุ์ก็ได้อะไรประมาณนี้
ครับสุขภาพผมเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
โอ้โห
คนนี้จะหนากว่าคนอื่น
เส้นมันใหญ่
ใหญ่
ใหญ่หนามันกว่าคนอื่น
ใหญ่หนา
ใหญ่หนามัน
ใหญ่หนามัน มาถึงคนนี้ว่าเป็นไงบ้าง
เปิดมามีแต่ฝุ่น
ผมเส้นเล็กกว่าทุกคน
อันนี้ของคุณแบงค์นะจะเป็นเส้นเล็กมันๆฮะ แบงค์จะเป็นคนเดียวที่มองจากข้างบนไปแล้วเห็นหนังหัวเลย
หัวกูล้านแหละ
แล้วมีสิทธิ์หัวล้านนะ
ก็
สิบกว่าล้านสูง
อาจจะมีได้ถ้าเกิดว่า
ปลูกผมครับเข้าดักรอเลยครับด่วน
ยังไม่ใช่ตอนนี้